ตอนที่ 159 หลังจากอ่านข้อมูล skill เสร็จแล้ววานก็เริ่มสำรวจทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เขามองเห็นแม้กระทั่งอนุภาคในอากาศ และเมื่อไหร่ก็ตามที่โบกมือผ่านก็ตระหนักว่าสิ่งที่เห็นคืออากาศ มันคล้ายกับตอนที่วานมองดูผิวโลหะที่ปล่อยไอความร้อนออกมา แต่ตอนนี้เขากลับมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยอื่นๆ เมื่อหันและเพ่งสายตาไปทางเอวาเจลีนวานก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น ร่างกายของเธอนั้นดูเหมือนภาพเนกาทีฟ โดยที่สีทั้งหมดดูสลับด้านกัน และเขาก็ยังสามารถมองทะลุชั้นเสื้อผ้าและผิวหนังบนร่างกายของเธอได้ในเวลาสั้นๆ ก่อนที่ภาพจะตัดเข้าไปด้านในและกลายเป็นภาพของกระแสมานาที่ถูกบีบอัดอยู่ในแต่ละเซลล์อย่างแจ่มชัด จู่ๆเอวาเจลีนก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขณะหันไปมองวาน เธอมองเห็นแสงสีฟ้าอ่อนภายในดวงตาของเด็กหนุ่มซึ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัดราวกับว่าวานสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอได้อย่างไร้สิ่งปิดบัง เธอรู้ว่ามีพลังบางอย่างตื่นขึ้นภายในดวงตาของเขา แต่ตอนนี้ก็สงสัยว่าการใช้ skill นั้นอาจจะเป็นบางอย่างที่คล้ายกับการมองทะลุสิ่งต่างๆ หากไม่ใช่เพราะสีหน้าอยากรู้และดูครุ่นคิดของวาน เอวาเจลีนคงตบหน้าเด็กหนุ่มไปแล้วโทษฐานที่มาจ้องเธอด้วย skill แปลกๆ เมื่อเอวาเจลีนหันมาหาวานก็มองสีหน้าของเธอไม่ออกเลย เพราะจากสายตาของเขานั้นตอนนี้เธอดูเหมือนกับมวลแสงมานาสีฟ้าที่ส่องสว่างไปทั่ว วานหยุดเพ่งสายตาและเห็นท่าทางตกอกตกใจของเธอ สรุปแล้วตาของนายทำอะไรได้บ้าง คำถามของหญิงสาวเหมือนจะอยากรู้แต่น้ำเสียงกลับฟังดูตรงกันข้ามเลย หลังจากรวบรวมและแยกแยะสิ่งที่จะพูดเสร็จแล้ว เขาก็ตอบเธอให้หายข้องใจ เท่าที่พอเข้าใจมันทำให้ฉันเห็นองค์ประกอบเวทมนต์ภายในสิ่งต่างๆ เช่นอากาศและจากตัวคน ฉันมองเห็นมานาจำนวนมหาศาลที่อยู่ภายในร่างกายของเธอจนอึ้งไปสักพักหนึ่ง ถ้าทำให้ไม่สบายใจก็ขอโทษด้วยนะ แม้ว่ามันจะเบามากแต่วานก็ได้ยินเสียงถอนหายใจอย่างโล่งอกของเอวาเจลีน ก่อนที่เธอจะหันกลับไปจ้องหนังสืออีกครั้ง ขณะหยิบปากกาและกำลังจะเขียนต่อเธอก็พูดขึ้นเสียก่อน เมื่อกี้นี้ฉันนึกว่านายมองทะลุเสื้อผ้าได้ซะอีก ขออะไรอย่างนะ อย่าเอาไอ้สายตานั่นมาใช้กับฉัน ห้ามเด็ดขาด เอวาเจลินพูดออกมาอย่างชัดเจน แต่วานก็รู้ว่านั่นเป็นการเตือนแบบหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ได้ วานไม่แน่ใจว่าเธอเข้าใจคำอธิบายครบถ้วนดีหรือเปล่า แต่ก็ตัดสินใจว่าไม่ไปถามต่อคงจะเป็นการดีที่สุด หลังจากยืดเส้นยืดสายอีกเล็กน้อย วานก็เริ่มแปรรูปวัตถุดิบต่อเพื่อฝึกฝนควบคุมเพลิงนิรันดร์อีกครั้งก่อนที่เวลาจะหมดลง แม้จะเหลือเวลามากพอที่จะสร้างอุปกรณ์ง่ายๆได้อีก 2-3 ชิ้น แต่เขาก็อยากจะลองสร้างอะไรที่คล้ายกับอเมซอนเริงระบำแบบเมื่อกี้นี้มากกว่า เนื่องจากไม่มีเวลาพอที่ทำแบบนั้น วานจึงใช้เวลาที่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงไปกับการเตรียมของสำหรับการมาเยือนครั้งต่อไป อีกไม่นานเขาก็จะได้กลับมาที่นี่และมีเวลา 3 วันเต็มเพื่อสร้างไอเทมต่ออีกครั้งพอเหลือเวลาน้อยกว่า1ชั่วโมงเอวาเจลีนก็วางปากกาลงและหันมาพูดกับวาน อีกเดี๋ยวนายก็ต้องออกไปแล้ว และฉันก็ใช้มานาไปมากพอสมควรกับการคงสภาพมิตินี้เอาไว้ แถมฉันยังใช้พลังไปไม่น้อยจากตอนที่ทดสอบอาวุธของนาย เนื่องจากรอบนี้นายได้รับประโยชน์มากมาย ฉันหวังว่ารอบหน้าคงจะมีขนมกับหนังสือติดไม้ติดมือมามากกว่าเดิมนะ เธอพูดด้วยเสียงไร้อารมณ์แบบสุดๆ วานฟังไปเรื่อยๆ พร้อมกับการรวบรวมและจัดอุปกรณ์ภายใต้การจ้องมองของดวงตาสีฟ้าที่ดูเยือกเย็น เมื่อวางเครื่องมือชิ้นสุดท้ายลงแล้ว เขาก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก ฉันเดินเองได้นะไม่ต้องบังคับกันหรอก เอวาเจลีนเมินเฉยกับคำพูดนั่นก่อนจะยกเด็กหนุ่มมาที่เตียงและวางเขาลง จากนั้นเธอก็คลานตามขึ้นมาก่อนที่จะนั่งลงบนตัก และสบสายตาด้วยสีหน้าเฉยๆ วานจ้องเข้าไปในดวงตาสีฟ้าอยู่พักหนึ่งก่อนจะปิดตาลง และวางแขนทั้งสองเอาไว้รอบแผ่นหลังของแวมไพร์สาว เอวาเจลีนวางมือลงบนไหล่ของเขาก่อนจะกัดที่ลำคอเพื่อดูดเลือด เพราะนี่เป็นครั้งที่3แล้วที่เธอทำแบบนี้ วานจึงเตรียมใจเอาไว้เป็นอย่างดีจนไม่ได้รับผลกระทบจากการกัดหรือความอบอุ่นที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกาย เนื่องจากเธอได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้ว เอวาเจลีนจึงไม่ได้พยายามดูดเลือดอย่างบ้าคลั่งเพื่อเอาชนะอัตราการฟื้นฟูของเขาอีก ตอนนี้เธอกลับดูดเลือดในแบบที่ช้าๆมากจนกระทั่งถึงตอนที่วานใกล้จะถูกดีดออกไปจากลูกแก้ว วานรู้สึกดีกับกระบวนการนี้ดังนั้นเขาจึงไม่พูดหรือปริปากบ่นแต่อย่างใด จนร่างกายของตัวเองเริ่มสลายหายไป เนื่องจากกระบวนการสลายจะเริ่มจากขาก่อน ร่างของเอวาเจลีนจึงหล่นลงบนเตียงขณะเดียวกันกับที่ขาของวานหายไป เธอมองไปยังร่างที่กำลังหายไปอย่างช้าๆด้วยสีหน้าว่างเปล่าและพูดเตือนเด็กหนุ่มอีกครั้ง อย่าลืมเรื่องในครั้งหน้าด้วยล่ะ หนังสือพวกนี้อยู่ได้ไม่ถึง4ปีหรอกนะ แล้วฉันก็อยากจะได้ไวน์กับขนมแบบอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่เค้กอย่างเดียว วานถอนหายใจอย่างขบขันขณะยิ้มให้กับเอวาเจลีน ไม่ต้องห่วงฉันไม่ลืมแน่นอนเอวาเจลีน มาถึงตอนนี้ลำตัวของวานก็สลายไปแล้ว แต่ก่อนที่จะหายไปอย่างสมบูรณ์เขาก็ยื่นมือออกมาและลูบหัวของหญิงสาวตัวน้อย เธอขมวดคิ้วในทันทีก่อนที่จะปัดมือออกไปและพูดด้วยน้ำเสียงเชื่อดเฉือน อย่าทำตัวเหมือนฉันเป็นเด็กนะ และเรียกฉันว่า master master ได้ยินไหม วานได้แต่หัวเราะก่อนที่ส่วนที่เหลือของร่างกายจะหายไป เขาอยากจะตอบกลับเธอไปว่าหลังจากความฝันเมื่อกี้นี้ เขาก็เห็นว่าเธอเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากเด็กน้อยที่ตนต้องคอยเอาใจ แน่นอนว่าเขาได้แต่คิดในใจเท่านั้น และไม่มีทางที่จะพูดมันออกมาเด็ดขาด วานรู้ว่าแผลใจของเธอนั้นเกิดจากการมีชีวิตยืนยาวภายใต้ร่างกายของเด็กเล็กๆ และนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะไม่พูดแน่นอน เนื่องจากเธอปฏิบัติกับเขาดีขึ้น เขาจึงตั้งใจว่าจะหาของหวานที่สาวๆคนอื่นน่าจะชอบก่อนที่จะนำกลับมาให้กับเอวาเจลินลองชิมดู วานเปิดตาขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงและมองไปรอบๆ ซึ่งคล้ายกับตอนที่เขาเข้าไปในลูกแก้ว ตอนนี้เขาสามารถมองเห็นทุกอย่างที่อยู่รอบตัวได้อย่างละเอียด ไม่เพียงแค่อากาศเท่านั้น แต่วานยังมองเห็นอนุภาคสีรุ้งที่ลอยไปมาหากเพ่งสายตาไปมากกว่าเดิมด้วย วานเข้าใจว่าพวกมันคือพลังงานธาตุที่อยู่ภายในโลกใบนี้ และมีแนวโน้มว่าเขาสามารถควบคุมพวกมันได้บ้างหากขยายพลังเขตแดนออกไป ตอนนี้เขาสามารถจัดการกับพลังธาตุไฟได้อย่างง่ายดายแต่ก็ยังสามารถควบคุมพลังธาตุอื่นๆได้เล็กน้อยเช่นกัน หลังจากเพ่งมองอยู่ 2-3 นาที วานก็รู้สึกเหมือนกับดวงตาของเขาจะบวมขึ้น ขณะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากด้านในจนต้องหยุดการทดลองนี้ลง เขาพบว่ายิ่งเพ่งมากเท่าไหร่ร่างกายก็จะใช้พลังงานไปมากขึ้นเท่านั้น วานสับสนอยู่บ้างว่าทำไม skill ติดตัวนี้ถึงต้องใช้พลังงานในการคงสภาพด้วย เขาเชื่อว่าตนอาจจะทำผิดพลาดเพราะยังใช้มันได้ไม่ดีพอ หลังจากครุ่นคิดเสร็จว่านจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่ลานฝึกเนื่องจากยังเป็นช่วงเวลาเช้าอยู่ น่าแปลกใจมากเพราะตอนที่ออกจากห้องว่านกลับไม่พบแม้แต่เงาของอนูบิสพอเพ่งเข้าไปที่ห้องข้างๆว่านก็พบว่าตนไม่สามารถตรวจจับออร่าของเธอแบบตอนก่อนหน้านี้ได้เลยว่านรู้สึกกังวลเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงขยายพลังเขตแดนออกไปปกคลุมพื้นที่กว่า300 เมตรซึ่งใหญ่พอที่จะครอบคลุมบ้านทั้งหลังเขาปิดตาลงเพื่อตั้งสมาธิและตระหนักว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากตัวเองเขาหันไปดูแผนที่ย่อและพบว่าสัญลักษณ์สีฟ้าที่เป็นตัวแทนของฝ่ายเดียวกันนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยในตอนนี้แม้จะเป็นเวลา 7 โมงเช้าแต่ก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยแม้แต่คนเดียววานเริ่มมองไปรอบๆและถึงกับเข้าไปสำรวจห้องที่เด็กๆทั้งสองกลุ่มใช้พักอาศัยเมื่อเห็นว่าไม่มีความเสียหายหรือร่องรอยการต่อสู้วานก็สันนิษฐานว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นและพวกเด็กๆอาจจะถูกอนูบิสพาไปที่ไหนสักแห่งเนื่องจากนี่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์และเป็นเวลาพักวานจึงคิดว่ากรณีนี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเขาเริ่มจะคุ้นชินกับอนูบิสจากช่วงหลายวันมานี้และรู้สึกแปลกๆเมื่อไม่มีเธอมาคอยเดินตามขณะกำลังเดินไปที่ลานฝึกวานก็ตระหนักว่าเขาน่าจะตรวจจับสิ่งแปลกปลอมได้หากเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากตนมักเปิดพลังเขตแดนทิ้งเอาไว้ก่อนนอนแต่ครั้งนี้กลับไม่มีอะไรที่ทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยและเวลาที่เขาใช้ภายในลูกแก้วนั้นก็แค่ 2-3 วินาทีในโลกความจริงเท่านั้นเองเขายังคงรู้สึกงุนงงกับการสลับกระแสไปมาอยู่เล็กน้อยโดยเฉพาะเมื่อตอนที่ออกมาจากลูกแก้วพอคลายความกังวลลงไปบ้างแล้ววานก็เพ่งสมาธิหลังจากเดินมาถึงลานฝึกเพื่อฟื้นฟูพลังงานกลับมาเมื่อพลังฟื้นขึ้นจนถึงระดับหนึ่งแล้ววานก็ลืมตาและอยากจะลองทดสอบใช้ดวงตาแห่งการรู้แจ้งดูคำอธิบายของมันค่อนข้างคลุมเครือแต่เมื่อนึกถึงการเกิดใหม่และการทำลายล้างของจักรวาลในความฝัน วานก็รู้สึกว่า skill ว่างเปล่านั้นต้องมีศักยภาพแอบแฝงอยู่มากกว่าที่เขาคิดเอาไว้แน่นอนเขาแผ่พลังเขตแดนออกไปจนปกคลุมทั่วลานฝึกทั้งหมดและเพ่งสายตาไปยังหินขนาดใหญ่ที่ถูกจัดเอาไว้เพื่อการฝึกยกน้ำหนักสีของหินค่อยๆเปลี่ยนไปและวานก็เริ่มมองเห็นโครงสร้างที่อยู่ภายในของมันซึ่งประกอบไปด้วยสสารมากมายและพลังงานธาตุดินมันดูค่อนข้างคงที่แต่ก็ยากที่จะเพ่งสมาธิได้นานเนื่องจากมีความแปรผันในองค์ประกอบและความหนาแน่นของชั้นหินก้อนนี้มันเหมือนกับว่าการมองเห็นของเขาสามารถทะลุผ่านวัตถุได้ราวกับกำลังพุ่งผ่านอนุภาคของเม็ดทรายวานสูดลมหายใจเข้าหลายครั้งและพยายามเพ่งไปที่จุดจุดหนึ่งภายในหินขณะเริ่มใช้งานว่างเปล่าตอนที่เปิดใช้งาน skill เขาก็มองเห็นแสงขนาดเล็กปรากฏขึ้นมาภายในก้อนหินแต่ในช่วงที่เขาจ้องเข้าไปแสงนั่นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยและตามมาด้วยอาการปวดหัวรุนแรงพร้อมทั้งพลังที่หายไปเป็นจำนวนมากวานใช้เวลาไปไม่กี่นาทีแต่ในที่สุดเขาก็สามารถฟื้นตัวและปรับลมหายใจให้คงที่ได้อีกครั้งวานสับสนกับการทดลองเมื่อกี้นี้มากจนเขาต้องพยายามอ่านคำอธิบายซ้ำอีกหลายครั้ง ขณะพยายามทำความเข้าใจกับหลักการที่ถูกซ่อนอยู่ แสงที่เขามองเห็นนั้นทำให้เขานึกถึงแสงขนาดเล็กตอนที่จักรวาลถือกำเนิด และวานก็หวังจริงๆว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเขาบังเอิญสร้างจักรวาลขึ้นมาภายในหินได้จริงๆ ผลที่ตามมาอาจจะร้ายแรงมากจน record นี้ถูกทำลายไปพร้อมกันกับเขา เมื่อพิจารณาถึงระดับดวงวิญญาณในปัจจุบันของตัวเองและความแข็งแกร่งของ skill แฝงแล้ว วานก็เดาได้ว่ามันไม่น่าจะทำได้ขนาดนั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกกังวลนิดๆ เนื่องจากดวงแสงขนาดเล็กได้กลืนพลังงานของเขาไปเกือบครึ่ง หลังจากฟื้นคืนพลังกลับมาแล้ว วานก็เริ่มวิเคราะห์หินด้วยการเพ่งสายตาอีกครั้ง เพื่อดูว่าจะพบการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะจ้องนานขนาดไหนเขาก็ไม่พบความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างและองค์ประกอบของมันเลย วานหายใจเข้าลึกเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการใช้พลังงานจำนวนมาก และพยายามจดจ่อไปที่ตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งขณะทวนคำอธิบายของว่างเปล่าที่ระบุเอาไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนกลับคืนสู่ความว่างเปล่า ว่ารู้สึกเหมือนกุญแจสำคัญจะอยู่ตรงที่เกิดและกลับคืนสู่ ดังนั้นเขาจึงเพ่งไปที่คำว่ากลับคืนสู่ พร้อมกับเพ่งมันใส่ก้อนหิน เพราะเดาว่าแสงที่เห็นก่อนหน้านี้คือเกิด ดังนั้นตอนนี้เขาจึงอยากจะใช้พลังหลักการตรงกันข้าม ทันทีที่ใช้ skill ออกไปวานก็มองเห็นทรงกลมสีดำขยายออกมาจากตำแหน่งที่เขาจ้องมอง ว่ารู้สึกว่าพลังงานเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วขณะที่ทรงกลมขยายใหญ่ขึ้น ดังนั้นเขาจึงหยุดส่งพลังเข้าไปและพบว่ามันหายวับไปในทันที ว่านถอนหายใจก่อนจะล้มลงกับพื้นขณะสูดลมหายใจเข้าลึก และพยายามฟื้นฟูพลังงานที่สูญเสียไป เมื่อลมหายใจกลับมาเป็นปกติ เขาก็นั่งขัดสมาธิและพยายามเพ่งจิตไปที่มนตราแห่งอนันตกาล แม้จะยังไม่เข้าใจกับมันเลย แต่วานก็พบว่าการเพ่งสมาธิไปที่วิชานี้จะช่วยฟื้นฟูพลังได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หลังจากฟื้นพลังงานกลับมาแล้ว วานก็เพ่งสายตาไปที่ก้อนหินอีกครั้งเพื่อมองว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ทันทีที่การมองเห็นของเขาแทรกซึมไปถึงแกนกลางของหิน วานก็พบว่าตอนนี้กลับมีช่องว่างอยู่ภายในนั้น ด้วยความอยากรู้วานจึงเข้าไปใกล้ก้อนหินและผ่ามันออกเป็นสองส่วนด้วยการฟาดฝ่ามืออย่างรวดเร็ว ด้วย skill เพลงหมัดโจมตีที่ได้มาจากทีโอน่าวานสามารถส่งพลังงานไว้ที่มือทั้งสองข้าง และเปลี่ยนรูปร่างของมันได้ดั่งใจนึก ตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปร่างของพลังงานให้เป็นคมดาบและใช้มันผ่าก้อนหินอย่างง่ายดาย อย่างที่คิดเอาไว้วานยืนยันได้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นความจริง ตอนนี้ภายในก้อนหินเกิดช่องว่างรูปทรงกลม ซึ่งไม่ได้มีอยู่ก่อนแล้ว วานยืนยันวิธีใช้ skill ว่างเปล่าได้หนึ่งแบบ ซึ่งดูเหมือนมันจะมอบความสามารถในการกลับคืนสู่ หรือก็คือการทำลายสสารต่างๆ ไม่มีแม้แต่ฝุ่นอยู่ภายในนี้เลยแม้แต่เม็ดเดียว และส่วนที่ถูกคว้านออกไปนั้นดูไร้ที่ติมาก ราวกับว่ามันถูกขัดอยู่หลายชั่วโมงจนมีสภาพเรียบเนียน ตอนนี้เขายืนยันความสามารถได้อย่างหนึ่งแล้ว วานจึงอยากจะลองใช้ความสามารถในการเกิด หรือก็คือการสร้างดูบ้าง หลังจากพิจารณาอยู่พักหนึ่งวานก็ตัดสินใจเพ่งสายตาไปที่อากาศแทนที่จะเป็นภายในวัตถุ เนื่องจากไม่มีจุดดึงดูดสายตามันจึงยากกว่าการทดลองที่แล้วมามาก หลังจากล้มเหลวอยู่หลายครั้งในที่สุดวานก็ทำได้สำเร็จ และใช้ว่างเปล่าอีกครั้ง เนื่องจากยังรู้สึกกังวลเรื่องที่จะเผลอสร้างจักรวาลขึ้นมา วานจึงพยายามนึกถึงวัตถุดิบอย่างหนึ่ง ตรงที่วานเพ่งสายตาไปนั้นจู่ๆก็ปรากฏจุดสีฟ้าที่เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันแตกต่างไปจากทรงกลมสีดำมาก และพลังงานที่จุดสีฟ้าดึงไปนั้นเยอะอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อมันขยายใหญ่จนมีขนาดเท่ากับลูกแก้วเล็กๆ วานก็เกือบจะถลำเข้าสู่สภาวะพลังงานหมด หลังจากที่เขาหยุดใช้ความสามารถแสงสีฟ้าจึงค่อยๆหายไป พร้อมกับที่ทรงกลมขนาดเล็กตกลงมาจากอากาศ แม้จะยังปรับลมหายใจไม่สำเร็จ แต่วานก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าและหยิบโลหะสีเงินไร้ที่ติ ที่ถูกสร้างขึ้นจากความว่างเปล่าขึ้นมาถือเอาไว้ วัตถุที่เขานึกถึงคือแร่เงิน และวานก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ประมาณ 10 กรัม โดยที่ใช้พลังงานไปเกือบหมด